พี่น้องเมื่อนี้อยู่กับช่อง คาซุมิ Channel นะคะเมื่อนี้ <coughs> กำลังสิมากินข้าวก่อนออกเดินทางนะคะ วันนี้ออกงานค่ะ
เล็กหมู
วันนี้ออกงานนะคะ
มีหมูจ้าเล็กหมูมีหมู
วันนี้ออกงานนะคะพี่น้อง <coughs> ระวังนั่งรอก๋วยเตี๋ยว <coughs> กินน้ำเย็นๆก่อน ออกงานงานงิ้วหนองสองห้องนะคะ วันนี้ กระเทยหลายหลายพี่น้องเบิ้งกระเทยสออกบานมากินข้าว ใส่เบิ้งกระเทย โอ้ยเมิด ออกบ้านคนก็สิแบบหลายๆประมาณหนึ่งนะคะ ออกบ้านคนก็จะเยอะประมาณหนึ่งเพราะว่ามากินข้าวก่อนออกเดินทางนะคะ มื้อนี้ล่ำบ่ไกลมาได้พี่น้องอยู่หนองสองห้อง งานงิ้วหนองสองห้องค่ะ <coughs> ไม่ไกลเท่าไหร่ค่ะ ประมาณกิโลวะ ห้าโล
ห้าสิบ
ประมาณห้าสิบโลค่ะพี่น้องไม่ไกลวันนี้ลำไม่ไกลนะคะ เดี๋ยวรอก๋วยเตี๋ยวมาก่อนเนาะ เมาม้อยพูดคุยกันไปก่อน <laughs> คิดว่าหาโลเนาะ
ห้าโลเขาหอดบ่
ที่แรกว่าจะกินข้าวนั่นแหละค่ะ แต่ว่าคนสั่งข้าวเยอะก็เลยต้องกินก๋วยเตี๋ยว แต่ว่าในใจก็อยากกินก๋วยเตี๋ยว แล้วก็อยากกินข้าวน้ำก็เลยสั่งเพิ่นบอกว่าเอาข้าวลงไปคลุกในก๋วยเตี๋ยว
เอาข้าวใส่น้ำก๋วยเตี๋ยว
เว้าเล่นค่ะ เดี๋ยวอ่าไป รอบเบิ่งก๋วยเตี๋ยวเลยนะพี่น้องเนาะว่าสิได้หลายปานใดเนาะก๋วยเตี๋ยวมาแล้วพี่น้อง ดอกตื่นหมดเลย
เหยียบ
ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วค่ะก๋วยเตี๋ยวมาแล้วค่ะ ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วนะคะ
วุ่นวายเนาะกระเทย
ยั่วอยู่บ่ ว่าหอม เดี๋ยวปรุงให้เบิ่งพี่น้อง ว่าก๋วยเตี๋ยวสูตรเจ้าหญิงกูสิเป็นจังได
สดแซ่บแซ่บมาเด้อร้านนี้ร้านนี้บอกพร้อม
บอกอยู่บอกอยู่
นี่เอาคือบ่ผัก
พากันใด
สลัดไหม
นี่เด้ เพราะอันแตก
ก็หมายก็หมายว่าของบริษัทคือตั้งเอง
เดี๋ยวซิมก่อน มาให้ปรับปรุงกับแซ่บ <coughs> บอกเลยนะคะ ห้ามดราม่านะคะ เพราะว่าเป็นคนกินหวาน น้ำตาลก็สิประมาณหนึ่งสองสามน้ำตาลสี่สอนยาดามานะคะ
หน่อยปวดค่ะมาดาม ตอนหนึ่งจะยัวจ้า
บอกเลยว่าห้ามดราม่านะคะซีสอนหนึ่งนะคะพี่น้อง ก็คือเอาอย่างว่าต่างคนต่างกินไม่เหมือนกันเนาะไม่ดราม่านะคะ
เขาแบบโตยังอยู่ข้างหลังมาสั่น เบสแบบโตยังอยู่ข้างหลังมาสั่น
ผู้ใด ตบปากมันอีเบต
หนักเลยแก้ว
มักทั่วเบิร์ดละบ่สัว เดี๋ยวไปเอามักทั่วกันพี่น้อง น้ำส้มนะคะ
ผู้ชายชอบผู้หญิงเปรี้ยว
ช้อนเดียวพอ อะไรนะคะ
ผู้ชายชอบผู้หญิงเปรี้ยวๆค่ะ
เออ แล้วก็น้ำปลานะคะน้ำปลาจะตวงให้เบิ่งเลยนะ หนึ่ง สอง น้ำปลาสามช้อนค่ะแต่ว่ามันเป็นช้อนเต็มดอก นี่เลยขาดไม่ได้ ซอสพริกซอสมะเขือเทศ มันสิเตะความแบบว่า
นัว
มันสิเตะความนัวความเหนียวนะคะ มื้อนี้บักพริกเผาบ่มีนะคะพี่น้องพริกเผาไม่มีก็เป็นพริกอันนี้เอานะคะ
สด
พริกสดนะคะพริกสดยั่วๆ มาเด้อแซ่บๆยั่วๆน้ำกัน เออแต่เผ็ดแถแดงจึ้งครึ่งอยู่ ขออนุญาตซิมมันก่อน ฮะ ยังบ่เค็มข้นปานใดขอร้อง อืมหาพอดีหกส่วนพอดี อย่านาบาเด้อพี่น้อง
หมูสับพิเศษหมูสับพิเศษ
อย่าดราม่านะคะกินใครกินมันนะคะ เคยกินรสนี่เนาะค่ะก็เรียกนี่ กระแสบไผแสบมันนั่นล่ะผู้ได้ปรุงแสบก็แสบผู้ได้ปรุงบ่แสบก็บ่แสบเท่านั้นล่ะแม่นบ่คะ
ตามใจแซ่บ
ตามใจแซ่บนะคะ คันว่ามีรสจังซี่เฮาก็กินบ่ได้เด้ค่ะพี่น้องสิมากินรสจืดๆส้มๆก็บ่ได้เด้ นี่รสแล้ว <coughs> แล้วก็ใส่ผักลงไปนะคะ โหระพาเบิดอีกพาโหระพามีอีกบ่จ้ามาอีกนะจ้า โอ้ย มาศูนย์แท้ ใส่ผักลงไปเลยนะคะ มาบัดนี้กินแซ่บๆ ปกติจะกินเส้นหมี่ค่ะ เส้นเส้นที่มากินก็คือเส้นหมี่มันก็เลยแบบว่า เปลี่ยนแบบว่าบรรยากาศเป็นเส้นเล็กโอ๊ยอ่ามึงฟงหมด พริกสดกับจิเมนเขียวนิดนึงเนาะ ว้าเผ็ดครับ มาพริกเผ็ดครับมาพริกสด ตายตายตาย มาเด้อมาเด้อ ตายตายเผ็ดครับจะว่าสวง ผักกาดหินจ้ะ ผักกาดหิน วาซาบิเมืองไทย
เวลาสั่งสั่งกินผัก
มันสิมีรสชาติคล้ายๆวาซาบินั่นแหละจ้ะ กินเห็นหินออกดังนะมั้ง นี่นะอีบอสว
อาหารเทพเลยพี่น้อง
อร่อยค่ะ
โอ้ย ว่ามันไล่สด
เอาไปแซ่บ
มีฟ้ามาเร็วๆมาพริกจี้ป่ะครับนะ
มาพี่อีกคำหนึ่งจ้า บอกให้ว่าจีค่ะมาพริกสด คนว่าจีให้
กินทั้งทีก็กินอะไรอะไรแซ่บ ก็กินเขา
คนละอย่างกันแต่ว่ามักจีนอ่ะ แต่นี่ก็หอมเนาะ
แต่ฉันก็ชอบกิน ฉันชอบเลย
หอมกว่าไทยเสียบอยู่ นี่หมามากวนไปหน่อย หมามากวน
หมากับเต่าตัวน้อย
อูฐมากวน เออฮิปโปมากวน
ๆของหนูได้ไป
โอ้ยโดนสูโดนมึงนานกีฬากับเขา
พ่อแม่สอนไม่ดีนะอีห่า
เอ็ด
เอาไปเอาไปตองไม่เป็น
อีกจังหน่วยก่อนบักพริก แล้วมึงติดเสียบท้องเนี่ยมั้ย
โกเขาก็มันสีเขียว
เก้าสิบ
โกโกกูอีกปีเนาะ เคยตำลูกอี
ตำลูกหลาน
โอ้ยสิบบาทนึกกะไห้เนี่ยถอดแต้มนั่น
เอ็ด กินไอติมไง ไอติมเงินสิบบาท
มาหักไป
ฮะ
มาหักไป
ไป เอาตะเกียบมาสอบดีไหมบอก
อืม แต่เพชร
มันเขียนกันเลขสิบ มันเขียนกันเลขไหน
เฮ้ย เบอร์สองหน่วยสามหน่วยเป็นหนองเพชรครับ
เป็นหลานมึงจะสึกเขาเยี่ยมมาโตก็ต้องกินเขา
เผ็ดอ่ะ
ไม่อยากออกซื้อหลายเพราะว่าตอนเริ่มเริ่มเป็นเริ่มแรกที่มากาดก็อาร์ตเต็มทีเลยแต่ว่าข้อหมายมันข้อหมายมันมองไม่ผล
ล่ำไกลๆค่ะมาในห้าสิบโล งานเงี้ยวอำเภอหนองสองห้องนะครับเนี่ย
แม่
บ่ไกลมาไหน
แม่
หอดไว้อยู่หรอก
น้ำปลาตั้งไงเนี่ย
หอดก้อนเทียง
น้ำปลา
ต้องเติมพลังก่อน
น้ำแป้งน้ำปลา
อืม
ไม่แค่เนี่ย
เอาละ เผ็ด
ก็มีก็จิมอง
กินหลายกับซ้ำพิเศษ
ก็อย่าไปคนกินหลายนะโตเนี่ยเดี๋ยวก็กินหลาย
ร้อยมันเกิดเดือนเดียวก็หัวดี
เอ้ย
ร้อยมันเกิดไปกินหลายมั้ง
พ่อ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 กูขายหนาโตก็พัฒนาอีกก็
น้ำแสบกระมัว
เอาบ่แท้บ่มาบ่แท้บ่
บอ
ปากโปเลย
เป็นคนกินซาสามคนเลย
บ่บ่ดูดูไปอยู่รถ
มาพริกสามสี่น้อยปากโป
ยินบ่ บ่ดูดูไปอยู่รถคนนั่นน่ะเด้อบอกให้
ก็เคยจะโดนไปกดเงินกันคือมันไปซื้อเหล่าค่ะ
เตี้ย
ตุลาจะมีกดเงินอย่างว่ามีเงินจะมีเงินจะไปเที่ยวป่ะ
แม่นบ่
โปแล้วอีดอกที่แรกก็จะเสียยืมอยู่บัดนี้เขาจะไปยืมนะ
ศูนย์สองอ่ะ ศูนย์สามตัวละศูนย์สองมันจะเอาแต่ว่า
ครับ เอาผักอีกก่อน ผักสลัดงามๆไปแต่กัน กินห้อมอย่างปลาทูบางสันเนาะ ล่ะ เหลียวใหญ่ครับ
แม่มันโอนใจบ่
คิดแบบว่าเมียงปลาทูสิเนาะ
โอนใจบ่สามสิบบาทเป็นโอนใจ
โอนใจได้ไหนน้ำมันน่ะนะ
เออ
บ่
มันมันจะกับโอนใจเก่าก่อนก็เอาไปได้ ถ้าฝาคนเขียวสองสองเนี่ย
เอาพี่ก่อน
ได้เงิน
มันจะใจจะโอน
เอาไม่เอาโอนค่าน้ำปั่นมาให้ร้านเราได้ไหม แล้วก็เราก็จ่ายกับเขา
เป็นแค่บาท
สามสิบหกสิบ ปั่นปั่นสามสิบเท่าไหร่ น้ำปั่นเท่าไหร่ โกโก้ปั่น
ผักกาดหินนี่มันเสียบ มันสิออกหินหินจังหน่อยค่ะเอากี่โมงละ
โอนมาร้อย
มันสิ มันจะคล้ายๆวาซาบิค่ะ กินคล้ายๆวาซาบิแต่ว่าหื้นหน่อยก็วาซาบิ ถ้าภาษาไทยเหรอเขาเรียกว่าผักผักกาดผักกาดสร้อย
อันนี้
ผักกาดสอยนะคะถ้าภาษาไทยจะเรียกเป็นผักกาดสอยเนี่ย เพราะว่าใบมันสวยๆนะคะ แต่ว่าภาษาอีสานเรียกว่าผักกาดหินนะคะ
แม่
ผักกาดสร้อยน่ะที่เขาเอิ้นเอิ้นนะผักกาดสร้อย
มันมันสูนแล้วบอก
ของอย่างนะ
ตั้งแน่จ้า
เอาอะไรคะ
ปลาหนาหมูกรอบ
ไม่มีหมูกรอบค่ะ
แมวหมอเนี่ยเลย
ตรงไหนร้านค้า
จ้าโอเค
ธนาคารเนี่ย
เอาอะไรจ๊ะ
เอาไข่ได้ไหม
ไข่ดาวไหม
อร่อย
กรุณาเดินด้วย
ขี้มูกไรแล้ว
ไป แม่ ธนาคารเนี่ย
ไปคนมาจากคน
รถขีบซา
ธนาคารเนี่ยค่ะ
ถามว่า
บอกไม่ได้เรียกว่าเปลี่ยน
ไปจัดการ
โอ้ย
จัดการให้เป็นผู้ไป
สแกนคิวอาร์เลยเนาะ
บอกพี่มีว่าเป็นอย่างคุยที่
ปิดแล้วก็เป็นทั้งย่างนะ
เปลี่ยนว่า
แมน
มองมาที่กันนี่แม่มาเรียน
ใช่ที่เรากินเข่า ซื้อไปฝาก
ตัดเนาะ ว่าก็ได้
มาเรียนบัญชี
ธนาคาร
ไม่อ่านกันไม่บอกปล่อยหรอ
เอา กี่เลยไปให้ยัง
อ๋ออันนั้นคอมเพ
ไอ้เย้
นี่เราจะบอก
เนี่ยเอานี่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 วางไว้เลยวางไว้นะวางไว้นะ จ้า แล้วเงินเขาโอนให้เดี๋ยว
เรากินลูกชิ้นโซ่จากลูกกันเนาะ ก่อนรากันไปนะคะกินลูกชิ้นโชว์ก่อนจากลูกเนาะ
ก่อนได้
พี่ก่อนเดี๋ยวบอกโกโก้ก่อนนี่
แล้วน่าลูกก็ออกแล้ว กินลูกชิ้นโซ่จากลูกกันเนาะ
พี่น้ำหนูจ่ายค่าโกโก้พี่น้ำ
อืม แซ่บหลายพี่น้อง โอเคค่ะจะได้กันลากันไปแล้วนะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะอย่าฝ่าลืมกันนะพี่น้องเนาะเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กันนะคะคิดถึงทุกคนนะคะคิดถึงทุกคนที่ติดตาม เอฟ ซี ทุกคนเลยเนาะค่ะเนาะพี่น้อง บ๊ายบายค่ะ
เวทียูทูบเบอร์